สบายดีพี่น้องหมดทุกคู่ทุกคนเด้อจ้าวันนี้อ้นก็สิมา นึ่งหมากอึใส่กับก้อยพี่น้องก้อยให้อยู่ลุ่มเด้อพี่น้องเด้อบ่เห็นก้อยนะพี่น้องเนาะ เห็นแต่หมากอึพี่น้องสิมาเฮ็ดอันนะพี่น้อง เขาเอิ้นหยังนึ่งก้อยใส่หมากอึอันนะพี่น้องอ้นก็เว้าบ่เป็นนะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวก็ รอให้มันสุกก่อนนะพี่น้องเนาะจึงเอามาเฮ็ดของหวานกินพี่น้อง มาเบิ่งพี่น้อง มืดฟ้ามืดฝนมา มืดเบิดจุเพิ่นสิเดินทางบ่เต้กำลังเดินทางออกจากสวรรค์มาพี่น้องเพิ่นไปรับเอา อ้ายเนาะ กำลังเดินทางออกจากสวรรค์มาพี่น้องเอ้ยบ่อ้ายก็มาฮอดแล้วถ่ายนี่ เบิ่ง เดินทางนี่จะได้พ้นกระตกห่ำแท้ๆเลยพี่น้องเอ้ย เพราะว่าเพิ่นบ่ได้เบิ่งผ้าพ้นอากาศสิเดินทางเนาะ เบิ่ง ทางผู้ก็บอกอ้ายกับพ่อแม่เพิ่นพากัน ซ่อมรถต่อแป้งต่อพี่น้องยังบ่แล้วเนาะพี่น้องเนาะ ทีแรกอ้นจะเอาไปซ่อม พ่อเพิ่นว่า ป้าไว้หั่นแหละพี่น้อง พ่อลงเมื่อแล้วพ่อสิซ่อมเองแปลงเองเพิ่นว่าเพิ่นจึงได้ฮู้จักไว้ รถเพิ่นเป็นหยังเป็นหยังอีหยังเพอีหยังเพเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นจึงได้ฮู้จักซื้อมาใส่ แปลงรถก็บ่อ้าย แม่จีดเพิ่นก็สิมา เพิ่นขูดเอาอันน่ะออกพี่น้องขูดเอากาบออกเนาะ
หนึ่งก้อยใส่หมักผักทอง หมักผักทอง
หนึ่งก้อยใส่หมักอึ
หรือ ผักทอง
แล้วก็ หมักอึน้อยบ่แม่ก้อยหลายบ่
อืมก็ว่าแน่นั่นแหละก็บ่หลายบ่น้อยสิปะเฮาก็เคี่ยวใส่กันให้มันทั่วเลยใส่เกลือใส่น้ำตาลเลยพี่น้อง
ใส่เกลือน้ำตาลแล้วพี่น้องยังถ่าแต่มะพร้าวเนาะ
มันขาดแต่มะพร้าวมาเลยจ้า
มีหยังพอนะ
น้ำหวาน
บ่แม่นบัวลอยได้ค่ะ
หวาน หวานบัวลอยนั่นแหละ
บ่แม่นแม่อีพ่อ อันน่ะปลาส้ม <laughs> เพิ่นบ่เห็นหุ่งเพิ่นว่าน้ำหวานบัวลอยแม่ปลาส้ม
เออล่ะ
เครื่องซักเครื่องตากเครื่องเปื้ออยู่ฝนตกพี่น้องเอ้ยเบิ่ง ฝนตกอันสิเมื่อบ้านสิเมื่อได้อยู่บ่หนุ่มๆเฮานี่
ใส่ผ้ากันฝน ใส่หมวกกันน็อกได้ปล่อยเมื่อ
ถ้าแต่ขูดมะพร้าวใส่ไหมเนาะ
เออพอดีเลยหมองเนี่ยหมองอื่นพอดีกันแหละ
พอดีเนาะมะอึ
ยังแต่มะพร้าวนี่ขูดมะพร้าวใส่
มักอันนั้นพี่น้องเอออ้นเพิ่นเอามาซื้อมาแล้วเพิ่นบ่เฮ็ดเพิ่นก็เลยมาให้อ้นเฮ็ดพี่น้องเอ้ย
กาบมันขูดออก หวานน้ำตาล
ใส่น้ำตาลอีกคันบ่หวานก็ เอออันนี้จะว่าบัวลอยอันนี้ฮะ <laughs> เมื่อกี้นี่ปลาส้มพี่น้อง
บ่เห็นหุ่งพี่น้องมันแดงๆคือกัน
โอ้ยน้ำตาลนี่จ้ะ
โคน้ำตาลสิอีกแล้วก็ถ้ามะพร้าวบ่เต้เพิ่นกำลังออกมาพี่น้องเพิ่นซื้อมามะพร้าวนะ
มันก็เศร้านำทางแล้วฝนตกว่าไผสิซื้อมา
เออฝนตกก็ยัน
ซื้อผ้ากันฝนแหละ
จอดรถ
ซื้อรถพากันฝน
พากันพ้นกับคนละ20,000
ฝนตกเป็นบ่อนเป็นบ่อน
พื้นโตอันนั้นโตบ่อันนั้นธรรมดานะ
ขะลน
แต่แซ่บขนาดของหวานเฮาพี่น้องเอ้ย
หรือว่า
ของหวานเฮาเป็นตาแซ่บ
ข้าวเม็ดใหญ่
พวกธาตุน้ำตาล
เฮ็ดแล้วแล้วก็แบ่งไปให้อันอ้นแน่พี่น้องเอ้ย
แต่ปลาหมอมัน
เพิ่นซื้อก้อยมาแล้วเพิ่นบ่ได้เฮ็ดเนาะ ก็เลยมาให้อ้นเฮ็ดพี่น้องเอ้ยอ้นก็ให้แมจีดเฮ็ดต่อพี่น้อง พอดีมาอึกับกอยแม่เนาะ
อืม พอดี
ถ้าแต่มะพร้าวเอามะพร้าวมาขูดใส่บัดนี้ เอาเลยบาดนี้มะพร้าวมาเลยพี่น้องบ่เต้มาแล้ว
ข้าวคาใส่ผล
แล้วให้ไอ้เต้ไปให้หน้าเด้อไอ้เต้เด้อ ใส่มะพร้าว แบบนี้ก็ได้แบบเฮาเป็นขูดเป็นตอนใหญ่ๆก็ได้พี่น้องแล้วแต่ความมักของไผของมันเนาะ
อันจักเขาเจ้าบดมันก็กินน้อยไปสิแล้วมันก็บ่ใหญ่คือเฮาขูดกระต่ายนะ
เท่าใดนี่เคยมะพร้าวนี่
หมาพัน มันสิใกล้อันนั้นได้ห่อข้าวห่อหยังแล้วแพงข้าว
แพง
เออแนวมันแหละ
ตะกี้ข่อยซื้อแต่หมัก10,000
จะน่าหอดมาหอดบัดมื้อฮอดมื้อละหมากเช้ามื้อห่อข้าว
แม่นแหละ มือห่อข้าวประดับดินหั่นหมากซาวนี่แหละ
เอาได้แล้วแบ่งไปให้แพ็กก็แบ่งบัดนี้
กะล่น ซีมึงดูไอ้เต้
ซีมหนูหวานบ่บ่หวานก็ตื่นน้ำตาลบ่มักหวานมักบ่หวาน
ได้ มาที่เบิ่งกินกันหลายคน
ซีมึงอ้าย
มักหวานบ่หรือบ่หวาน
โอเคอ่ะเขา
ตักเฮ้ยเอา
บหวานแห้งพอดีกิน
เนาะค่อยว่าทำร้ายอีกแล้วมันหวานโพด
เฮ้ยกิน เอาถ้วยมาเฮ้ยตักแบ่งไปอันให้ไอ้หน้าให้โอนนะเอาถ้วยเหล้าเด้อถ้วยหินแล้วค่ะ มาแล้วพี่น้องสั่งไอ้น้อยก็มาบอกอ้ายก็มาหากฝนมันยังตกอยู่ รอให้ฝนเงียบๆก่อนพี่น้องฝนเซาตกแล้วก็สิ เดินทางเนาะสุเพิ่นว่า เดินทาง เมื่อมหาไซพี่น้องเมื่อหาสาวมหาไซเพิ่นว่าพี่น้อง
เอามาติดกันนะ
<laughs> มาหาสาว
มาเมียอยู่พุ่นวะ
มาหาเมียอยู่พุ่น
ผู้สาวหลายได้อยู่พุ่นแม่ห้างแม่ไม้ก็หลาย
มาเรียนนะไปเก็บ
ตักหลายๆโลดเต็มถ้วยโลดแม่ เอาเต็มถ้วยโลด ปลาหมอนน้ำแน่ น้องลุงน้องเมฆไอ้หน้า เอิ้นไอ้หน้าอยู่นี่บ่ อยู่ในหัว
ถ้าได้ยินบ่เอิญเขาน่ะเอิญก่อนได้เขาอยู่ไหนเอิญก่อนเอาหะ
โทรเอา
เนี่ยมีคนมา
เขามาเอา
ไอ้หน้าเอิ้นเฮ้ย
ได้ได้
ลุง อีลุงมือใครอ่ะ
ให้หลานมาเอาพี่น้องน้องลุงพี่น้องแม่เพิ่นก็มามื้อนี้แหละเอิ้นนะ โอ้ยความเด้อความเด้อ นี่แหละฟ้าฝนเพิ่นบ่เป็นใจพี่น้องเพิ่นบ่อยากให้ไป เพิ่นบ่อยากให้เดินทาง
เพื่อตกที่พี่คุณก็ไปตกได้แดดมันเที่ยงได้
ไปเพิ่นเห็นผู้สาวมหาไซเพิ่นได้เมียอยู่พุ่นเฮ็ดได้เนาะ
เนี่ยรถใช่
ไอ้เต้คันเราบ่อยากมาเซอ เป็นโทษแล้วเฮ้ยแม่เราหายแล้ว สบายดีพี่น้องมามา แล้วแล้วบัดนี้หนึ่งกอยพี่น้องใส่มะพร้าว ทางผู้กะเบาอ้ายแล้วก็ ไอซิกะเดวบาเต้เพิ่นกินทางผู้พี่น้องแม่จี้ก็ตักไปสู่ครัวเพิ่นกินอยู่ในพู้นแหละเผาร้านพี่น้องเอ้ยนะโม แซ่บ ดี ไม่นั่งเถอะไม่นั่งกินน้ำก่อย ไปเลย ไปสิเมื่อมาหาใจหรอกพี่น้อง
คนยังบ่เศร้าพี่น้อง
ฝนยังบ่เซา
สบายดีพี่น้องสบายดี
เท่าก็เสียไป เจ้าเท่าง่ายแล้วบ่ดิ
มื้อนี้หวยไทยออกได้มื้อนี้ หวยไทยออกมื้อนี้ ท้าวนะโมเพิ่นบอกมื้อนี้พี่น้องเอ้ยเพิ่นเอาโทรศัพท์นะ ไปเบิ่งการ์ตูน
ไปยินเบิดมื้อ
แต่เข้าไปเบิ่งการ์ตูนผัดมันบ่แม่นพี่น้องเพิ่นเข้าไปในบ่อนเครื่องคิดไล่เลขหั้นนะแล้วเพิ่นกดเลขอยู่ในหั้นนั่น46พี่น้องเอ้ย46นะถ้าเป็นอันทางไทยเพิ่นสิเว้าเป็นตัวเลขพี่น้อง แต่ทางลาวเพิ่นสิเว้าเป็นตัวสัตว์ ทางเป็นสัตว์นี่สิเป็นเลขเสือพี่น้อง ถ้าเลขเสือนี่มันสิมี3ปล่อง มันสิมี06 46 86พี่น้อง ถ้าเป็นทางไทยเนาะแต่ว่าเลข6น่ะเป็นเลข9พี่น้องเอ้ยลองเบิ่งพี่น้องนะโมเพิ่นบอกเนาะ ลองเสี่ยงเบิ่งเล็กๆน้อยๆแล้วก็อ้นก็ฝันว่าตัวเองอะถูกหวย ถูก29เมื่อคืนนี่ว่าตัวเองถูก
29
ฝันว่าตัวเองถูกเลข29แต่ว่า เลข9ก็มาเป็นเลข6บัดนี้เนาะพี่น้องเนาะ กันอ้นสิลองเสี่ยงเบิ่งนี่แหละ
เออบ่ขึ้นของพันเอาไม้เฮือนเลย
สิเสี่ยงเบิ่งของร้านนะโมเนี่ยมันก็แปลเป็นไปได้พี่น้อง
ของยาย
26 66เนาะ
ของอ้ายเด้ ฮะ
29
เข้าพรรษา
โอ้ย
26บัดนี้ปีนไปปีนมา
เราคำเดียว
มันก็เป็น46หรือว่าเป็น49บัดนี้
ความพันเจ้าเขาของข่อยได้เมื่อคืนข่อยพันว่าอันยังเฮือนนั่นขี้ดินหลายๆว่ะเจ๊ดำแท้ว่ะคือมาดำแท้ว่ะเจ็ดตะวัน
แล้วก็ลองเบิ่งพี่น้องเอ้ย
เพราะว่าเลขเฮือนเท่ากับ อันน่ะ329
บ่
เอ้าในสำนวนครัวเด้
เรื่อง เลขเพื่อนเฮาได้
อืม
329บ่
329ลองมึงพี่น้อง
ลองเบิ่งพี่น้องเอ้ยหวยมื้อนี้เนาะ5
10 บาท
บาท10 บาทลองแทงเบิ่ง
อ๋อ
บางทีร้านมาอยู่นำร้านให้โชคก็มีอ้นก็ว่า
ไม่จริงวะ
มีคนแนวนี้บ่อิ่มบ่
บอกจะเอาเพิ่นไป หาเมียเพิ่นดีใจว่ะ <laughs> เอาแต่บ้านเจ้าใกล้ๆ
เอาไปก่อนพี่น้องคลิปนี้พี่น้องสบายดีพี่น้อง
สวัสดีพี่น้องลาก่อน